คั่นส้มหมูกันครับ ส้มหมูสามชั้นนะ หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็ กระดูกอ่อน ครับ กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนก็มีเยอะอยู่นะครับ แล้วก็หมูสามชั้น ครับ วิธีทำไม่ยากนะครับ ใครอยากทำ แหนมหมูหมูส้มนะครับ ก็ ล้างหมูให้สะอาดเนาะก็อยากกินหมูอะไรก็เอาเนื้อแบบนั้นมาทำนะครับ อยากกินสามชั้น อยากกินกระดูกอ่อนก็ เอาแบบนั้นมานะครับ กระเทียมนะครับ เกลือนะครับผม ล้างเนื้อหมูให้สะอาดนะครับ ให้หมาดๆหน่อยนะครับ ให้ล้างแล้วก็ให้มันหมาดๆหน่อยนะ ไม่ให้มันน้ำแฉะนะครับ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปนะครับ ตามสัดส่วนของเนื้อสัตว์ที่เราจะทำนะครับ ก็เกลือนะครับ พอดีนะครับก็อาจจะแบบทำไปแล้วลองเอามาชิมดูนิดๆนะครับผมว่ารสชาติมันได้ยังไม่เค็มเกินไปนะครับ แต่ถ้าไม่เค็มถ้าเกลือไม่พอก็เน่านะครับ หมูก็จะเน่า นะครับ นะครับ ขยำให้เข้ากันนะครับ แล้วผมก็จะใส่ตลับปิดฝาสนิทไว้สัก วันสองวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ผมทุกคนนะ ก็จะเป็นเร็วหน่อยนะครับ หมูสามชั้นครับ ล้างให้สะอาดนะครับ ผมเอาเกลือล้างก่อนนะครับ เกลือล้างให้สะอาด คั้นจน ให้มันเข้ากันนะครับ จนเหนียวนะครับ จนรู้สึกว่ามันเหนียวนะ คั้นจนรู้สึกว่ามันเหนียวอย่าแค่เอาเกลือโรยๆแล้วก็ปิดฝาอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ไม่เข้าหมูเน่าหมดนะครับ อ่ะทำลองทำกินดูนะครับ ไม่ว่าจะเกลือหรือว่ากระเทียมนะครับ ให้ใส่สัดส่วนที่พอเหมาะนะครับ ตามตามเนื้อสัตว์ที่เรา มีอยู่นะครับ เนื้อเยอะเราก็ใส่เยอะนะครับ น้อยเราก็ใส่น้อยอ่ะเดี๋ยวผมจะคั้น ไว้พอประมาณหนึ่งเดี๋ยวจะหาตลับมาใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ผมทุกคนนะ ครับ ทำไว้ หมักไว้กิน หลายวันนะครับ ทอดกรอบๆนะครับ แล้วก็กับข้าวเหนียว เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ทอดให้ดูนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ผมทุกคนนะครับ หาฝามาปิดสนิทนะครับ ก็จบแล้วนะครับนี่ก็เป็น แหนมอย่างดีแล้วนะครับแหนม ทำกินบ้างนะครับอย่าซื้อเขานะครับ ซื้อเขาไม่โดนใจ อย่าใส่ชูรสนะ ใส่ชูรสนี่ไม่เปรี้ยวนะ ผมบอกให้ ใส่เยอะไม่เปรี้ยวเลยนะชูรสนะครับ ห้ามเลยนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับผม